เพื่อนรู้ไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงในระบบของ IATF 16949 ค่ะ หรือว่าในส่วนของคุณภาพสำหรับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลง 2 แบบนะคะ ไม่ใช่แบบเดียวนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดยมากก็คือเวลาลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงสเปค ขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆ ขอเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการจัดส่ง ขอเปลี่ยนแปลงจำนวนแจ้งเรามา หรือเราขอเปลี่ยนแปลงนะคะ ปกติเราขึ้นอยู่ในเครื่องนี้เปลี่ยนชนิดของเครื่องเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวัตถุดิบเราแจ้งลูกค้านะคะ อันนั้นเราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็น IATF อะค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนแปลงชั่วคราวคือการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้ว่าเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกลับนะคะ เช่น เครื่องจักร A เสียนะคะ A เป็นสเปค 200 ตันนะคะ เสีย 2 เดือน เราต้องเอาชิ้นงานตัวนี้ไปผลิตนะคะ ในเครื่องจักร B ที่แบบเป็นสเปค 200 ตันนะคะ สัก 2 เดือน รู้อยู่แก่ใจว่าเดี๋ยวพออันเนี้ยมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา 2 เดือนเราก็จะกลับมานะคะ ถ้าเป็นคนปกติอาจจะคิดว่าก็ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วเราเนี่ยจำเป็นเวลาที่มันขึ้นเครื่องจักร B อะค่ะ เราจำเป็นที่ต้องทำ work instruction ทำ control plan ทำการควบคุมและขออนุมัติลูกค้าเหมือนการเปลี่ยนแปลงปกติเลยนะคะ อย่าลืมครอบคลุมหรือว่าควบคุมการเปลี่ยนแปลงให้ครบทั้ง 2 ประเภทนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ